นี้เหมาะกับนางมากเลยนะ
วงสุด
ใช่เต้นไว้เฮ้ยเต้นไว้
ตื่นเต้นว่ะ
โอ้ย ว้าวพี่เจโฮป กูชอบไม่เต้นเหมือนเดิม
ทำถูกต้องแล้วทำถูกต้องแล้ว
ดี ชุดนี้เป็นคำว่าอาร์มี่
คนนี้แหละเมนกูอย่างนี้เลยเว้ย และนี่คือคิมชิ
คิมชี
เลีย กลับมาแล้วคุณหน้าคุณตาละสิ
ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้ว
ใช่ เปลี่ยนให้เป็นเหมือนเดิม
แต่ก็รู้สึกผิดหวังครั้งที่เราได้ยอดน้อยนิดนึง
เหลือเท่าไหร่คะพี่อ๊อฟเหลือเท่าไหร่ next level เราเหลือเท่า
ประมาณพัน พันแปด
โอ้ยหายไปตั้งสองร้อยนะคุณพี่
คาดหวังนะเอาจริง อ่ะแล้วคราวนี้เรากลับมาอีกใช้คำว่าเรากลับมาอีกกลับอีกแล้วกับเพลงที่เรียกได้ว่าตำนานและผู้สร้างตำนานบทใหม่กับบอยแบนด์ที่ตอนนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็น
กลับมาอีก
global artist
เออ
ใช่
ใช
อื่มจริง
ดังทั่วโลก
เพราะว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นศิลปินที่ได้ไปเล่นที่นิวยอร์กไทม์สแควร์
เฮ้ย
ว้าว
มาลาแคลรี่
ไม่ใช่มาลาแครี่แม่มาลายโดนแกงไปแล้ว
เอามาลายแคลรี่เป็นผู้ชายเหรอ มาลายแคลรี่เป็นผู้ชายเหรอ
แม่มาลายโดนแกงไปแล้วแต่อันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นผู้ที่ได้ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นแบบแกรมมี่อวอร์ด
อ่า
อ่าแกมีงานแกมมี่
ใช่
ใช
วอร์ด
ใช่แล้วบอกเลยว่าอันนี้เป็นผลงานเพลงที่อ่ะเขาเป็นศิลปินเกาหลีใช่ไหมแต่ว่าเขาได้ปล่อยผลงานเพลงที่เป็นเพลงภาษาอังกฤษล้วนมาแล้วก่อนหน้านี้
่
เป็นแบบว่า
เฮ้ย
international hits กันเลยทีเดียว
ใช่แล้วก็ได้รับแบบกระแสตอบรับที่ดีมากและครั้งนี้
จากทั่วโลก
ทั่วโลก
ถูก และครั้งนี้ก็คือผลงานที่เป็นภาษาอังกฤษล้วนอันที่สองจากวงนี้เลยบางทันซอนยาดันหรือ บี ที เอสนั่นเองค่ะ
บี ที เอสค่ะ บี ที เอส อันนั้นเขาสไตล์เพลงเลยนะ
ใช่จ้ะ
no
อ่ะ
แต่ว่าเคยมีนะว่าฉันเคยเปิดฟังเพลง บี ที เอส แต่เป็นโลโก้
เราเป็นไง
บี ที เอส เลย
เราเป็นไงเพลงมันร้องว่า
เพลงที่เพลงที่เขาจะแบบว่าคอมคอมวรรณยุกต์อะ
ล้างมือบ่อยๆอะไร จังหวะแรกโอเคพอจังหวะสองรู้เลยเพลงไทย
บี ที เอส เต้นสู้โควิด
เริ่มขึ้นจากที่เมืองอูฮัน
ก็เรียกว่าเป็น บี ที เอส ของไทย
ใช่
เขาจะมาเอาลิขสิทธิ์เราไหมอ่ะเขาจะมาเก็บค่าลิขสิทธิ์เราไหมอะ
ซึ่ง เออก็มันก็จะมีหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรรถไฟเสียอะไร ไปบ่นกับเพจ บี ที เอส ของเกาหลี
เออ
อะไรประมาณนี้เอออันนี้คือเป็น
เกี่ยวปะ
อ๋อ
อะไรที่บ่อยมากคือ
ยัง
ตลก
แล้วเขาก็นี่ได้ป่ะทวงหนี้ได้ป่ะ
เออ อ่า
ทวงหนี้ขึ้นพิเศษได้ป่ะ
ใช่ตรงนี้ตรงนี้เขาเขียนเลยว่าคุณไป
เข้าอะไรเข้าอะไร
ไม่อยาก เข้าเลยไหม
เข้าเรื่องอ๋อ
ไป
เออเข้าเรื่อง
อ๋อเข้าเรื่องนึกว่าจะเข้าไปไหนนึกว่า
เข้าเรื่อง
นึกว่าเออก็คือเอาจริงๆนะบอกเลยว่าหลังจากที่เพลงเนี้ยปล่อยออกมาไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งวันน่ะได้ยอดวิวไปถึงหนึ่งร้อยล้านวิวแล้วอะต้องยกเครดิตให้ทั้งอาร์มี่แล้วก็ทั้งทั้ง
จะเปลี่ยนที่อยู่กันซะแล้ว
ใช่
บังทันเลยจริงๆที่แบบว่าเพลงบังทันก็ดีอาร์มี่เองก็คือแบบว่าสู้เต็มที่เนาะแบบว่าเออ
support ศิลปินได้เยี่ยมมาก
ใช่ใช่ใช่แบบ ทุกคนทำได้ดีมาก แล้วคราวนี้หนุ่มๆกลับมาพร้อมกับบทเพลงที่มีชื่อว่า Butter นั่นเอง
Butter ค่ะ
คือเขาปล่อยแบบพวกแบบ teaser ภาพ teaser ออกมาแบบสวยมากดีมาก แล้วเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่คาดหวังว่าเอ้ย เอ็ม วี มันน่าจะต้องแบบปังแน่นอน ทุกคนพร้อมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเป็นติ่งของใครกันบ้าง
เออ
อ่ะเริ่มเริ่มที่พี่อ๊อฟเลยก็ได้
พี่อ๊อฟก่อน
เป็น
เธอเป็นติ่งใคร
อ่ะ
มึงกูอยากให้กล้องซูมหน้า
สำหรับออฟเนี่ยออฟเป็นติ่งของจีมินรู้สึกชอบแบบนางมากนางน่ารักมากไม่ว่าจะ เอ็ม วี ไหนคืออะไรรู้ปะเวลาดู เอ็ม วี ของบางทันอะ
อืม
สิ่งแรกที่ได้จากบางทันคือสีผม
อื
อ่ะจริง
ม
เป็นติ่ง
อ่าสำหรับไมอายนะคะบอกเลยว่าบางทันเป็นอีกวงหนึ่งที่ดิฉันไม่สามารถเลือกเมนได้ เมื่อก่อนเนี่ยตอนแรกสุดเลยฉันชอบพี่มินเพราะว่าพี่พี่จินเพราะเขายิ้มน่ารัก
ว้าว
ฉันเลือกไม่ได้เพราะว่าที่ดีที่สุดก็คือ
ไม่มีให้เลือก
ไม่ได้มีให้เลือกอ่ะนึกออกปะ
ก็ไม่ได้มีให้เลือกนี่
ของที่ดีที่สุดคือของที่มีค่ะ
ที่ดีที่สุดคือไม่มีให้เลือกไงนึกออกปะมีแต่อะไรก็ไม่รู้
ซีโนแวคแล้วกัน
สมัยเจ็ดสีคอนเสิร์ต
ที่มาเต้นที่มาเต้นเพลงกับกระแต
หักหน้าฉึกฉึก
ใช่
แต่ใจมันเต้น
แต่ใจมันเต้นตึกตึก
มันมีตอนหนึ่งที่แบบว่ากล้องมันซูมหน้าพี่จินแล้วพี่จินเขายิ้มให้กล้องแล้วฉันก็แบบ คนนี้แหละเมนกูอย่างนี้เลยเว้ย อ่ะฉันชอบ อาร์ เอ็ม ขอไม่พูดละกันว่าว่าอะไรแต่คืออ่ะฉันชอบ อาร์ เอ็ม ด้วยเพราะว่าเขาเก่งมากเป็นคนที่มี charisma
ก็คือชอบจีมินเพราะว่าเรื่องเต้นแบบเป็นคนที่เต้นเก่งมากแล้วก็
เออใช่
perform อ่ะดี
ใช่
perform ดีมากวงเนี้ยให้ให้ให้ที่หนึ่งเรื่อง perform เลยโอเคค่ะจีชอบใคร
เป็นคำถามที่ฉันกลัวที่สุด
เพราะว่า
กูไม่รู้จักไอ้สักคน
โอเค
โอเคโอเคไม่เป็นไรคือสำหรับจี้เนี่ยอาจจะยังเป็น
เหมือนฟังเพลงแต่ฉันไม่ได้สนใจตัว
เออ
ว่าใครบ้าง
ศิลปินเลยฉันฟังเพลงอ่ะ
อ่าเออเออเข้าใจได้เข้าใจได้
แต่ แต่จะบอกว่าตอนนี้เขาไปขึ้นแกรมมี่อวอร์ดหรือแบบไปไทม์สแควร์อะไรก็ตามเนี่ย
อ่า
รู้สึกภาคภูมิใจ
แทน
แทนคนเกาหลีที่
อืม
อ๋อ
แบบมีศิลปินครั้งหนึ่งที่ได้ไปยืนตรงนั้นอะไรประมาณเนี้ย
เออ
สิ่งที่ฉันคิดว่าควรจะชื่นชมนอกจากตัวศิลปินเองก็คือค่ายด้วยนะฉันคิดว่าค่ายค่อนข้างค่อนข้างดันและค่อนข้าง
ค่ายมันดัน
support บางทันมากๆเลย
โอเคงั้นเราก็จะมาเริ่ม reaction เพลงของ
บางทัน
บางทัน
กับ Butter ไปเลยนะ
หนึ่งสองสาม M โอ้
โอ้โลโก้ใหม่
โลโก้ใหม่จ้า B Big Hit อ้าว Big Hit Music
Smooth like butter, like a criminal undercover. Don't pop like trouble, breaking into your heart like that. Cool shade stunner, yeah, owe it all to my mother. Hot like summer, yeah, I'm making you sweat like that. Break it down. Ooh, when I look in the mirror, I'm not too hard to do. I got the superstar glow, so ooh. To the boogie line. Side step right left to my beat. I like the moon rock with me, baby.
พีระมิด พีระมิดย่องนัดเต้นเห็นปะสามคน
I got that heat. Let me show you 'cause talk is cheap.
อุ้ยผมจีมิ นน่ารักว่ะ
อืม
Side step right left to my beat. Get it, let it roll. Smooth like butter. Pull you in like no other.
อุ้ยเขา น่ารักเนาะ
Don't need no usher to remind me you got it bad. Ain't no other that could sweep
อื
ลุคนี้เหมาะกับนาง
you up like a
ม
มากเลยนะ
rubber. Straight up, I gotcha. Making you fall like that. Break it down. Ooh, when I look in the mirror,
คนนี้หล่อ
คนนี้ฮะ
I'm not too hard to do.
จิมินจิมิน
ผมจีมิน สวยว่ะ
I got the superstar glow, so ooh. To the boogie line. Side step right left to my beat. I like the moon rock with me, baby.
ชอบท่าเธอ สีม่วง
Know that I got that heat. Let me show you 'cause talk is cheap. A side step right left to my beat.
โอ้โห
Get it, let it roll.
สีผมบอลสุดคือ
เฮ้ยเต้นเว้ยเฮ้ยเต้นเว้ย
ตื่นเต้นว่ะ
โอ้ย ว้าวพี่เจโฮป กูชอบไม่เต้นเหมือนเดิม
ทำถูกต้องแล้วทำถูกต้องแล้ว
Ice on my wrist, I'm the nice guy. Got the right body and the right mind.
กูชอบมากคนนี้
Rolling up the party, got the right vibes.
สุดเท่
Move like haters. Fresh boy, pull up
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยดี
Get moving when the bass low.
ชุดนี้เป็นคำว่าอาร์มี่
มึง อาร์ เอ็ม หล่อมาก
I like the moon rock with me, baby. Know that I got that heat. Let me show you 'cause talk is cheap. Side step right left to
โอ้โหเสื้อเอวลอย
Get it, let it roll.
อ๋อเข็มขัด
And you know we don't stop. Hot like ain't no. You be like, oh my god. We gon' make it rock
เฮ้ยเขาหล่อวันนี้
อาร์เอ็ม แม่งหล่อมากเลยอ่ะโอ้ย
คนนี้เขาหล่อคนนี้ก็หล่อ
ต้องยอมรับจริงๆว่า อาร์ เอ็ม เป็นคนเหมาะกับพวกเสื้อสูทอะไรเงี้ย
อืมโอ้ยกินทั้งคำเลย
ของเรา สับปะรดเหรอ
เลี่ยนไหมลูกนั่นมันเนย
สับปะรด
เออจริงจริง
ไพลินชอบกินสับปะรดค่ะ
อู้
จบไปแล้วสำหรับ Butter จากบังทันโซยอนหรือ BTS นั่นเองค่ะอุ้
ว้าว
ยบอกเลยบอกเลยว่า
คงคอนเซ็ปต์สีผม
จริง
ใช่ก็ได้ inspiration
อ่า inspiration
ได้แล้ว
ใช่จากเขาอยู่ดีก็คือสีผมที่ว้าวมากก็คือของจองกุกเนาะเพราะว่า
ที่เป็นสีน้ำเงินแบบม่วงเลย
ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นจองกุกเขาทำสีผมแบีบแรงสุดคือสีแดง
ส อ่าแรงสุด
ฉันชอบซีนคนที่เต้นตื้อๆแล้วก็ไปแล้วก็เป็นยิมอ่ะ
อ๋อ อันเนี้ยนะ
อ่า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 
อันเนี้ยนะ
ใช่
เข้ามานี้
ก่อนก่อนที่
อ๋อ
ก่อนก่อนก่อนที่จะเข้ายิม
จะเข้ายิม
อันนี้เหรอ
ใช
นี่จีมินจี
่
อ๋อชอบ
มิน
ไหนไหนกดดิไหนกดดิ
จีมิน นางบอกว่าจีมินหล่อมาก คนนี้หล่อ
เออใช่แต่ก็ต้องยอมรับเพราะจีมินเป็นคนที่เวลาทำ performance อะ
เนี่ย
มันเล่นหูเล่นตา
เนี่ย คนที่จะไม่เต้นหลักๆสามคนเราจะมีจิน
ทำไมเขาถึงไม่เต้นอ่ะไม่เข้าใจ
เออทำไมเขาถึงไม่เต้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายมีจินมี อาร์ เอ็ม
มีชูก้า
ชูก้าสามคนที่จะไม่เต้น
สามคนเนี้ย
ทำไมเขาถึงไม่เต้น
มันเป็นเพราะว่ามันเคยให้เหตุผลว่าชื่อผมคือ Rap Monster ผมไม่ได้ชื่อ Dance Monster ซะหน่อยแล้วทำไมผมต้องเต้น
อ๋อ
แล้วก็ชูก้าบอกว่าจะให้มาเป็นนักร้องแรปค่ายติดต่อไปบอกว่าเนี่ยอยากให้มาเป็นนักร้องแรปไม่มีเต้นไม่มีอะไรเลยต้องเป็นนักร้องแรปแท้ๆสิ่งที่ได้คือ
ตื้อ
นี่ค่ะ สิ่งที่ได้คือต้องเต้น
แต่ฉันว่าน่ารัก
อืมน่าร
อืม
ใช่ มันัคือมันคือคืออ่ะถ้าพูดตามตรงก็คือมันไม่ใช่
ก
position ของเขาที่จะเป็นเต้นแต่คืออีกสามคนอะรับบทเป็น
อ่า
position เต้นถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ใช่
แบบ dance machine เลยอย่างเงี้ย่
ใช จีมินจองกุกแล้วก็
เจโฮป
เจโฮปที่แบบว่าเต้นจุกๆเลย
แต่ว่าอันนี้น่ารักนะที่แบบทุกคนพยายามเต้นอ่ะอันนี้จีมินก่อนอันเนี้ยแล้วมันเต้น
แล้วฉันเอ็นดูอ่ะ
สิ่งที่ชูก้าทำคืออ่านี้เจโฮปก่อนแล้วสิ่งที่คุณชูก้าทำก็คือ
เนี่ยถูกต้องถูกต้องมันเป็นลายเซ็นซูก้าจริงๆที่ทำเนี้ย
น่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้เขา
ทีมกล้องของ บี ที เอส ชอบทำอะไรอย่างนี้เนาะ
อันนี้เขาก็เขาขาย
อ่าใช่ใช่
ซี จี กันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะค่ายนี้
อืมเออก็ถ้าพูดตามตรงอ่ะมันคือยังมีกลิ่นไอของความเป็นไดนาไมต์อยู่เนาะ
อ่าใช
อืม่
ใช่แต่ก็รู้สึกว่าเขาอาจจะคิดว่าไอ้นี่หรือเปล่าเพราะเพราะว่าเพลงแรกของไดนาไมต์ก็คือได้รับความนิยมมากๆเพราะฉะนั้นน่ะก็เลยแบบว่ามันแปลว่าเขาอาจจะกำลังจับทางที่ถูกต้องที่เหมาะเหมาะกับ
อืม
character เขาหรือเปล่านึกออกใช่ป่ะเออ
อืม
ในในฐานะของคนที่ไม่ได้ติดตามอะไรไม่ได้รู้ว่าเอ้ยคือเคยฟังไดนาไมต์นู่นนี่นั่นแต่ก็คือถ้าเกิดฟังแค่ทำนองอย่างเดียวอะ
เออเออ เออ อืม
ก็คือชอบ
อืม
อืม
น่าสนใจเนาะแต่ว่า character เขาจะดูโตขึ้นเยอะมากจากเดิม
เนื้อเพลงอ่ะดูเกี้ยวสาวนะเนื้อเพลงจีบสาวนะคะอันเนี้ย
อืม ฉันเขินนะฉันดูแล้วฉันเขินนะ
โอ้โห
เนื้อเพลงเขาจีบสาวอยู่นะ
ถือว่าเป็น Asian เป็น Asian ศิลปินเป็นแบบ Asian artist ที่ประสบความสำเร็จมากๆเลย แล้วก็ได้รับการยอมรับแบบทั่วโลกเลย เพราะว่าเขาเองก็ได้ featuring กับหลายๆศิลปินด้วยเนาะ
โอ้ยเยอะมากเยอะมาก
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็น
เยอะมาก
Love ค่ะ
เฮ
เพลง
เฮซี่
เออเฮซี่
ใช่เฮลซี่ด้วย
หรือว่าจะเป็น
นิกกี้มินาจก็มีแต่ว่าเป็นการแบบถ่ายแยกอะไรประมาณนี้
ใช่ ถ่ายแยก
หรือว่าจะเป็น
การอะไรเนี่ย
เก่งมากความสามารถ
โอเค
ใช่ ก็คือแบบว่า ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของวงการ K-pop เลย
ใช่
ใช่ ก็คือยอมรับยอมรับนับถือจริงๆกับไอดอลอย่าง BTS นะคะ ซึ่งโอเคสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับใครที่เกิดแบบว่าถูกใจแบบว่าชอบ react ของเรานะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราได้
กด subscribe
ใช่ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีส่วนไหนที่อยากแชร์กับเราอยากเมาส์อยากมอยสามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลย
อีนี่อยากแกะ
หรือมีส่วนไหนที่เราบกพร่องตกบกพร่องไปหรือพิมพ์พูดผิดหรืออะไรเงี้ยก็สามารถเอ่อมาสอนเอ้ยมา educate เราได้แบบอะไร
ใช่มาบอก
ใช่
อย่างนี้เราได้มา
มาให้
ใช่
บอกมา
ข้อมูล
ใช่
ให้ข้อมูล
ใช่แล้วพวก
เออ
เช่นจะบอกว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้มีแค่สองยี่ห้อ ก็บอกได้
ใช่หรือว่าส่วนตัวใครเลือกอะไรก็พิมพ์มาบอกกันได้ใช่
เออ
แล้วก็ใครที่แบบอยากบอกคอนเซปต์อยากบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เอ็ม วี นี้เนาะสามารถพิมพ์มาบอกได้เหมือนกันหรือว่า
มีสัญญานู่นนี่นั่นพิมพ์มา
ใช่ใช่สามารถ สามารถมาพูดคุยกับเราได้ทั้งหมด และสำหรับเอ่อคลิปหน้า ซึ่งแน่นอนว่าเราก็คงไม่ได้ใส่ชุดนี้กันอีกแล้ว ถ้าเกิดว่า
ว้าว
<laughs> อ่ะกู mark นะคะ mark นะคะ ครั้งหน้าใส่ชุดนี้นะคะ โอเคสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็น เอ็ม วี เพลงอะไร จะเป็นวงไหนที่เพลงกำลังจะออกมา อยากให้ทุกคนคอยติดตามไปกับเราพร้อมๆกัน และอยากดูวงไหนอย่าลืมว่าคอมเมนต์มาบอกกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับคิมชีคิมชีอันยอ
อันยอง
ง
Is that tonight?